ตอนนี้เลยเว้ย
ฮัลโหล
เปลี่ยน
เฮดขอคุยด้วยหน่อยเด
เยอะมากเลยครับปืนน้อยมากเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวลงแล้ว
โอ้ยโดนเหยียบโดนเหยียบโอ้ยโดนเหยียบโอ้ย
เฮ้ย
ชุบ6-7 คนอ่ะไม่ได้เล่นเลยอ่ะเมื่อกี้
ฮัลโหลน้องชาย
เราน่าจะพลาดตรง
ครับผมว่าไงครับ
อุ้ยอดัม
น้องชายน้องชายเก๋าเหรอ
ต่ออะไรเหรอครับพี่ชาย
อยากลองอ่ะอยากลองอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับพี่
ไม่ไหวร้ายก็หน้าคุกเห็นพูดมากไง
ตอนไหนเหรอครับพี่ชายไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
หน้าคุกอ่ะ
หน้าคุกตอนไหนครับไม่ได้ไปไหนนะพี่
เหรอ
ครับผม
ก็อยากลองอ่ะก็ไม่ชอบใส่พวกสีแดงอ่ะ
อยู่ข้าวอ่ะพี่ขอข้าวหน่อยดิ
แล้วทำไงดีครับเนี่ยพี่ชาย
ก็กูไม่ชอบอ่ะ
ขอโทษด้วยครับพี่ถ้าไม่ชอบขอโทษด้วยครับพี่
โอ้โห
กูไม่รับคำขอโทษหรอกกูรับคำขอโทษเป็นตีนอ่ะ
อุ้ย
ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นใจเย็นครับ
ใจร้อนทำไมวันนี้กูลงไม่ดี
อ๋อโอเคครับพี่โอเคครับ
ไม่เห็นเก่งเหมือนปากเลยอ่ะ
โอ้ย
เก่งตอนไหนครับพี่ชายผมไม่เคยเก่งอะไรเลยนะ
ถ้าเก่งให้ได้ครึ่งหนึ่งของปากคงจะดีนะ
โอ้โห
ขอโทษด้วยครับพี่ชายขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ก็บอกแล้วไม่รับคำขอโทษรับคำขอโทษเป็นตีน
สวัสดีครับ
ช่วงนี้กินข้าวน้อยช่วงนี้กินข้าวน้อย
อ๋อโอเคครับพี่
หิวตีนอ่ะรู้หิวตีนอ่ะ
อ๋อโอเคครับพี่ชาย
กูอยากชิมอ่ะดับเบิลเฮดอ่ะ พอจะให้กูได้เคี้ยวแบบสนุกสนุกไหม
โอ้ไม่ไหวแล้วครับพี่ชายไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหว
รู้ตัวนี่
ใช่เหรอรู้ตัว
รู้ตัวครับรู้ตัวรู้ตัว
ไม่ไหวก็ก้มดิ
ได้ครับพี่ได้
มึงก็คานออกไปจากตรงนี้ดิ
โอ้ชิต
คานยังไงล่ะครับพี่ชาย
มึงก็ลองถามมึงตัวมึงดูเดี๋ยวว่าคานยังไงแบบที่มึงคานอยู่อะ
คานยังไงครับพี่ชายคานยังไงครับ
ก็คานแบบที่มึงคานไปเลียคนอื่นไง
โอ้ฟ้า
โอเคครับพี่ชาย
ก็อยากลองไงเห็นสดไง
ผมไม่สดเลยครับสดตอนไหนล่ะพี่ชายผมไม่เคยแหลมเลยพี่นะ
ก็ไม่แหลมแต่กูอยากเอาไง
1138
อ๋อโอเคครับพี่ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับถ้าไม่พอใจ
เชี่ย
ก็บอกแล้วกูไม่รับคำขอโทษกูรับคำขอโทษมันตีนกูอยากเล่น
โอเคครับพี่
พี่น่า
ไม่เห็นสดเหมือนคนอื่นเขาพูดเลยวะ
โอ้
โอ้ผมสดตอนไหนครับพี่ผมติ่มมาตั้งนานแล้ว
โอ้จะสดได้ไงไอ้เฮียคนออกแก๊งตั้งกี่คนนายฟัดมาขอเข้าแก๊งกูด้วย
อ่ะ
โอเคครับพี่
แก๊งกูปะเนี่ย
ครับ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงไหมครับที่แบบว่าไปตามคนมาช่วยชิงบ้านแล้วไม่ได้เฮียอะไรเลยแล้วก็ไม่เอาเฮียอะไรให้คนที่มาช่วยด้วยอันนี้เรื่องจริงปะ
โอ้ฟาก
อืมไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกัน
ฮะก็ถึงว่าทำไมถึงไม่ได้บ้านนี่เฮียกระจอก
โอเคครับพี่โอเคครับ
ครับ
ครับ
โว้ยพวกบ้านมือสองไอ้เหี้ย
โอ้แช่
ครับผมขอโทษด้วยครับถ้าไม่พอใจครับ
บอสโทษทีครับ
MK เอาต่อเลยป่ะไอ้เหี้ย กับที่เป็นเอ็กอะ
ครับว่าไงครับ
ร้านดีจีเขายังไม่ขอโทษเราเลยครับที่เขาเคยด่าเรา
ใช่เหรอ มึงชนในไฮเหรอ
ไม่ใช่ที่เขาเคยด่าเราอะ
เออว่ะ
อ๋อชั้นต่ำชั้นต่
ตัวนี้ยังไม่
กูยังไม่ได้ยินคำขอโทษเลยว่ะ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ก็โหลตอนนี้ไม่ทันเหรอไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่อยากได้ยินแล้วคำขอโทษอ่ะ
เออ
อารมณ์ไม่ดีว่ะ
เออยังไงอะชี้
ขอโทษด้วยครับถ้าทำให้อารมณ์ไม่ดีครับพี่
โหดง่ายจังวะ
ตอนนั้นไม่รู้รุ่นไงตอนนี้รู้รุ่นแล้วไง
เอาไงดีเนี่ยแมสซี่
โอ้ปล่อยมันเถอะพี่เอ้ย
โหศาสตร์ถามแมสซี่
แต่ คนในแก๊งยังเอามันไปด่ารับหลังอยู่เลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
จะเป็นผู้สร้างควยอะไรไอ้เหี้ยตัวต่ำโดนเขาด่ารับหลังหมดอะไอ้ควายเนี่ยไอ้เหี้ยฟอร์มจะเป็นรุ่นใหญ่เออก็รู้อยู่นี่รู้นี่รู้นี่รู้นี่
โอเคครับพี่ รู้ครับรู้
ผู้สร้างกับก่อสร้างมันคนละอย่างอะนะ
โอ้โห
ผู้สร้างอะไรเหรอครับพี่ อันนี้ตั้งกันเองหรือเปล่าครับเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกัน กูได้ยินมา
อ้าว
อ๋อโอเคครับพี่ ขอโทษด้วยครับพี่ทีมเน็ก
ครับ
ครับ
กูไม่ได้ชื่อทิปเดกูชื่อโอชิ
อ๋อโอเคครับยินดีได้รู้จักครับพี่
กูไม่อยากรู้จัก
โอเคครับพี่
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นแล้วเขาบอกว่าไปเกาะเขาดังอีกคนนี้เขาไม่เหลิงตัวเองอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ชิ
ฮัลโหลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบเหลิงตัวเองจัดเลยนะเหี้ยพอเขารู้จักแบบ
เกาะดังคืออะไรเหรอครับพี่
อ้าวทำไมอะครับ ก็โง่ไงครับ ไม่รู้ก็โง่ไง
โอ้โห
อ๋อโอเคครับ
มีใครอยากเด้งแทนไหมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยหมอบดิหมอบดิหมอบดิโอเคหมอบเด้โอเคหมอบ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 เฮ้ย
เผื่อสนใจ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกิน
เหี้ย
น้องกินข้าว ขอข้าวหน่อย
แล้วเราก็ถ้าไม่อยากเล่นก็คานออกไปเลย
อุ้ย
ทานไปไหนครับพี่
คานกลับบ้านมึงอ่ะ
โอ้ย
อ๋อรอกินเบียร์พี่
มึงก็กินแล้วมึงก็คานกลับบ้านไปอะ
ไม่ดีกว่าครับพี่ชาย
พวกต่ำเตี้ยเลี่ยดินอ่ะ
โอ้ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับใจเย็น
ก็มึงอยู่ต่ำกว่ากูไง
โอเคครับพี่
ใต้รองเท้ากูอ่ะอยู่ต่ำกว่าใต้รองเท้ากูอีก
โอ้โหใต้ตีนเลยเหรอ
โอเคครับพี่ชาย
หมายถึงใต้ตีนหรือเปล่าชี้
โอ้ยเฮียไม่เห็นแจ๋วเลยนี่หว่าเฮีย มีแจ๋วๆไหมวะแถวเนี้ย
อุ้ย อุ้ย หมายถึง MK เหรอโอ้ยอีกดไหมพูดดีไหมนะ หวังจะเอาเลยเหรอ
เก่าเหรอ อยากเล่นอ่ะขอเล่นด้วยหน่อยเนี่ยขอชิมหน่อยดิ
ไม่ใช่เบียร์จะเอาเลยเหรอจะได้กินให้
ไม่เล่นเลยครับไม่เล่นเลยครับพี่ชาย
เรียกอะไรหวัง
ทำไมอ่ะทำไมไม่เล่นอ่ะ
ไม่ว่างเลยครับไม่ว่างเลย
หาคนอยู่หาคนอยู่
อ๋อ
คนข้อกันเยอะไอ้เหี้ย
คนออกข้อกากไงเหี้ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่มันไม่ได้กากหรอกถ้าผู้นำมันปัญญาอ่อนนี่เหี้ยเห็นแก่ตัว
โอ้โห
แม่งยังเด็กปัญญาอ่อนอยู่เลยเหี้ยเนี่ย
โอเคครับพี่โอเคครับ
ครับครับน้อง
ครับ
ต่ำเกิน
เชี่ยเอ้ย ไม่เอากันพังเลยว่า
ลองหน่อยไหมอ่ะสัก100ก็ได้
โอ้ย
ไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
ไม่ว่างเลยครับไม่ว่าง
ที่กับแก๊งอื่นมึงยังยืดอกใส่เขาเลย
เออเออ
แก๊งไหนครับพี่แก๊งไหน
เออ
กูต้องยกตัวอย่างเหรอ
ผมไม่รู้ไงก็พี่มาถึงแก๊งไหนล่ะ
แบบที่มึงเคยทำไง
เคยทำอะไรครับ
ต้องให้กูพูดด้วยเหรอ
ก็ผมไม่รู้ไงผมไม่ถามพี่ไง
พี่โจพี่จะพูดอะไร
ฮะ ไม่กินข้าว
เย้ยไอสัตว์กูนึกว่าจะสดไอ้เหี้ยที่ไหนได้ไอ้เหี้ยเอ้ยของแห้งนี่หว่า
โอ้โห
โอเคครับพี่
ไม่สดแต่แห้งไอ้สัส ไม่สดแต่แห้งเว้ย
สัตว์ที่หลังไม่สดมึงก็อย่าเสี่ยงไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอเคครับพี่
ทางเบี่ยงว่าไง ทางเบี่ยงว่าไง
ใต้ตีนกูก็คือใต้ตีนอ่ะ
ทางเบี่ยงว่าไง
โอเคครับพี่
ทางเบี่ยงว่าไง
เงินบิ๊กโจครับ
เฮ้ยโอ้โห
แต่แถวนี้ถ้าใครอยากเด้งให้ก็ได้หมดนะตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
สะกิดได้ตลอดฝากไว้ให้คิด
โอ้โห หวังใจเย็นหวัง
ไปไปไปแยกย้ายอ่ะไม่มีเหี้ยแล้วไอสัตว์เอ้ยสะกิดหมาไม่ติดว่ะ
หวังใจเย็นดิหวัง หวังใจเย็น
แบมแบมอย่าเลี้ยนแบม
หวัง
ครับครับ
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
ว่าไงครับ
ด้วยร้อยเฮียตีด้วย
น่ากลัวว่ะซัมเมอร์น่ากลัวจัง
น่ากลัว
ฮัลโหลฮัลโหลฟังพี่ดูหน่อยเฮ้ย
ป้า
คืออะไรอ่ะพี่โม
เมื่อกี้ใครเด้งเมื่อกี้ใครเด้งสวนวะ
อุ้ยมีนะไอชีมีนะมีนะ
ใครอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ใจเย็นโอจีเพื่อน
เอาก็ผมชอบด้วยไอ้พวกเด้งสวนอะ เด้งให้เด้งแทนเนี้ยอยากลองเหรอ
อุ้ย
ขอเบอร์รถหน่อยครับ
หรือจะต่อแถวก็ได้นะมีบัตรคิวอ่ะไอ้แมสซี่แจกบัตรคิวเลยแมสซี่
โอ้โห
ไม่ต้อง ใครจะเอาเข้ามาตรงเนี้ย
โอ้โห
แจกบัตรคิวแจกบัตรคิวแจกบัตรคิวหน่อยแมสซี่น้องชาย โอ้ยมีใครรับบัตรคิวไหมครับแถวเนี้ยแจกบัตรคิวครับแจกบัตรคิว
บ้าไปแล้ว
ไม่ต้องถือช้อนเนี่ยผมมาบัตรคิวให้เลย
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอชิ
มึงสวยเนี่ยมึงสวยเนี่ย
สวยเนี่ย
จะเอาจริงๆเหรอครับ
ขออาการฟังนะ
ว่าไงครับ พี่อะไร
อะไรมายืนฟัง
อุ้ย
อ๋อ ผมคิดว่าพี่จะเด้งช่วยเขาไง
ตกใจหมดเลย
เอ้ยพี่ใส่สีอะไรพี่ไม่ได้สีแดง
สีส้มไงครับผมก็รู้อยู่ว่าพี่ไม่นี้หรอก โอเคครับพี่คมครับ
ไม่มาไม่ใช่
ชี้นะมันให้ได้ฟัง
โอ้ใจหายแวบ
เสือกไอ้เหี้ย
ไอ้บิ๊กโจ๊กนุ่นน่ะ
ผมไม่ได้ด่านะ
บิ๊กโจ๊กนุ่นน่ะเหี้ย
มึงด่ากูเหรอ
ไม่ครับขอโทษครับ
โอ้ย
รับคำขอโทษเป็นลูกกระสุนไหมอ่ะ
ไอโอชิโหดว่ะด่า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไอโอชิมันโหดว่ะนะ ด่าบิ๊กโจ๊ก
บ้าพี่ว่า
มึงเอากูไหมเนี่ยมึงเอากูเปล่า
อุ้ย ไม่จบนะงานนี้ยังไม่จบ
ในประเทศเริ่มเยอะด้วย
อุ้ย เหมือนเรียกอุ้ยอุ้ยตามคนอุ้ย
เอาไหมเอาไหม แต่กูก็ตบหมวกหลุดหรอก
อุ้ยถอดก่อนแป๊บ ถอดแป๊บไปเฮียถอดแป๊บไปสัตว์ ถอดก่อนเลยกู
ด่าเขา
เฮ้ยเฮียเด็กมึงยังไม่กล้าใส่กรอบพูดกับกูเลยเฮีย
กากล้วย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 
โอ้โห
ไอ้เมสซี่มา Socialcam ดิ
Socialcam
มึง Socialcam ให้เขาดูดิโซเอ
โซเชียลโซเชียล โซเชียลโซเชียล
เฮ้ยกูให้บอกให้มึง Socialcam ให้มันดิโซเชียลติดเซลฟี่กับมันดิมึงเซลฟี่ดิ
ได้แป๊บนึง
พวกชอบเซลฟี่อ่ะ
ไม่ออกซีนี่ ออกมาน้อง ไม่ใช่งานเรา
เฮ้ยถ่ายติดคนดังว่ะ
เออ
พี่ครับ
ขอกระแสหน่อยขอกระแส
ขอกระแสหน่อยครับผู้ฟัง ไม่รู้ผู้ฟังหรือผู้ทำลายเฮียเห็นออกแก๊งกันพึบพับไอ้เฮีย
โอเคครับผม
งานงุ้มไง
เฮียมันว่ะ
เดี๋ยวผมมานะพี่แป๊บนึง ไอเมสซี่เอากูไปด้วยดิ
ใครมีเบียร์มีอะไรไหม
ไอหมูไอ้เหี้ยเดือดว่ะ หมูเดือดว่ะหมู
ไปกันหมดแล้ว
เดือดว่ะไอ้เหี้ย เหี้ยน่ากลัวว่ะ
ไม่ได้มีแผลอะไรไงในมุมผมอะ
นี่ไงโอเชสร้างอยู่เนี่ยโอเชสร้างแผลอยู่เนี่ยใส่
ไม่แต่มุมผมไม่ได้มีไง
อันนี้เฮียบ๊อบอันนี้เฮียบ๊อบใส่
พี่บ๊อบปลอมตัว
เฮียบ๊อบ
ดีครับ
นี่ครับพี่
เดี๋ยวเพิ่งเลี้ยวมาทางนี้นะคะยังไม่ว่าง
ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ
โอ้ย
อยากตีกับแก๊งเดียวแหละมันจบไปแล้วไม่เอาต่อไง
แต่วันนี้โฮปกับที่ไม่ได้ใส่กันนะครับที่งานร้านอะรู้ไหม
ใช่ใส่รู้ยังเนี่ย
ไอโยชิบอกมันหายไปแล้ว
อ๋อก็มันใส่เสร็จแล้วมันก็หายเลยไงแต่พี่ว่ามันยังไงมันก็ตีได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วครับอันนี้
น้องหัวเขียวชื่ออะไรอ่ะ
โอ้หมูไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วให้บอลเขาเอาต่อไปเนี่ย
อะไรนะใส่
ตีต่อไปเนี่ย
ไปถึงอะไรโฮปเหรอหรือว่าแกงอะไร
ใช่ใช่
โฮปไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจเลย
น่าจะได้นะถ้าเป็นโฮปเพราะไอ้กาโร่อยากเล่นมันเข้าแก๊งมาอยากเล่นเล่นแต่กาโฮป
ใช่เคิร์ดก็อยากเล่นไม่ใช่หรอเคิร์ด
ครับพี่ใช่
โอ้ไอ้เหี้ยนี่เข้ามาเกาะบารมีกูตีโฮปเนี่ย
จริงนะ
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้หมูเช็คหน่อยนะไอ้เหี้ยแนวนี้ไม่ใช่นุ้ยไอ้เหี้ย
เข้ามาตีอย่างเดียว
แบบเหมือนโดนโฮปตบมาแล้วก็แบบมาเอ้ยไอ้เหี้ยเอาหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยกูของจริงแล้วทีเนี้ย
เมื่อเคยด่ากูบ้าไอ้เคิร์ดกูถามตรง
อะไรนะพี่ไม่เคยด่าผมไม่เคยด่า
ใช่ไม่ได้เสียงอย่างมึงกูว่าใช่เลยเนี่ยด่า
เราตอนผมอยู่เดมอนเฮดผมก็ไม่เคยด่าใครใน LK เลยนะ
ไม่เคยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยิ่งพี่บ๊อบผมไม่เคยด่าเลยผมนั่งขำพี่อย่างเดียวเวลาพี่บ๊อบอะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ผมน่ารักใช่ไหมล่ะผมน่ารักใช่ไหมล่ะ
เหมือนตัวตลกพี่บ๊อบเขาจะพูดงี้
โอ้พี่บ๊อบไล่ผมไปแล้วเนี่ยเพราะไอโอชิเนี่ย
เออโอชิไปไหนแล้วไม่รู้อ๋อนู่น
ไล่บินเลยเหรอ
เอาไปแล้ว
เหตุผลก่อกวนการข่มเหงรังแกโอ้
อ้าวเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิ
ถูกจำกัดเนี่ยโอ้10 นาทีโอ้
สวัสดีค่ะพี่บ๊อบแอบอเล็กมาหา
โอชี้
สวัสดีครับเดี๋ยวมี BPL รายงานตัวนะครับจะให้ VIP ไว้นะครับ
เหลือแค่
น้องๆสิงโปร์เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว
ว่าได้ยัง
ให้มิมี BPL ก่อนนะขอบคุณนะครับ
ได้แล้วขายแล้วด้วย
อ้าว
ไปเดี๋ยวเจอกันไซพี่ไปรับของกันใช่ไปรับของแป๊บไหนๆคุยกับเฮียบ๊อบรอคุยกันน้องๆ
เอ็งเคยด่าจริงไหมเนี่ย
ด่าใคร
เคยด่าพี่จริงไหม
ด่ายังไงนะพี่
ใน story ครับตอนอยู่แล้วนี่
ไม่เคยด่า
เบลล่าง
จริงไหม
ไม่เคยด่าพี่ ไม่เคยด่า LK อ่ะเอาไงตอนที่ทิปเด็กทำแก๊งที่ ATK ผมยังไม่ไปเล่นเลยเพราะผมไม่อยากด่า LK
เพราะว่า LK น่ารักใช่ไหมครับ
954 ID
ผมเป็นติ่ง LK
อุ้ยออกเลยไหมเอาไงคนเดียวแท็กมันหาได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเกียร์ตลอดให้
มันหาไม่ได้หรอกไอ้แท็กอะมันหาไปผมไม่ได้หรอก
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
มาอยู่ LK ดีกว่าครับเอาไอ้เคิร์ดไปแทนที่มันเทค
โอ้โห
ไอ้เคิร์ดใส่สูทดำหล่อนะเคิร์ด
ว่าไงว่าไง
ผมรักใน LK ครับ
เพิ่งเข้าไปไม่ถึงอาทิตย์รักแล้วเหรอ
ผมอยากเล่นกับฮุกครับผมก็เลยมาอยู่ LK ครับ
อ๋อ
พูดไปดิ
ใช่ครับผมรัก
ไอ้
LK ครับผม
หนูๆปลอมๆทั้งหลายหยุดนะครับ
แต่เมื่อก่อนมันก็เคยอยู่ในเครือนั้นไม่ใช่เหรอวะ
ไม่อยู่นะพี่ไม่อยู่นะ มันกดแซมบ้าผมจนแตก
มึงเด็กแซมบ้าเหรอเนี่ย
เอา
โอ้โหนายผ่านตางมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผ่านตาผมผ่านตาพี่โจอันเดีย
เฮ้ยแต่เด็กที่อยู่แซมบ้าเขาบอกว่าไอ้นี่ทนทานเว้ยมึงดูดิโดนหลายลี่เลยอ่ะตอนนั้นอ่ะกูจำได้ใช่ไหมล่ะโดนโฮปนี่แหละใช่ไหมมึงแค้นฝั่งหุ่นใช่ปะ
ครับพี่
เดี๋ยวกูพาไปแก้เดี๋ยวกูพาไปแก้
ได้ครับพี่บ๊อบ
ทำไมมันซัดกันขนาดนั้นเนอะตอนนั้นยุคนั้นผมไม่ได้ไม่มาเลยผมยังไม่มา
late game มันว่า
late game ช่วง late game ของโฮป
ช่วง late game
แล้วช่วงนั้นพี่บ๊อบเป็นไงตอนที่เขาเกิดอ่ะ
ช่วงนั้น
ก็จัดไป4 story ติดอ่ะทั้ง MKK อยู่ปะวะทั้ง
ช่วงนั้น
แก๊งที่มีไฮไลท์เยอะที่สุด
ช่วงนั้นไอแท็กมายังอ่ะ
ยัง
มาเลยพี่บ๊อบ
ซีรีส์มาแล้ว
มาแล้ว
ตอนนั้นผมเดินบ้าเลยผมเอาแบบวันต่อวันอ่ะ
ไอแท็กมาแล้วเหรอ
จัดไปละคนละ50 0 50
วันละ50 0 50 0อ่ะ
โอ้โหแต่แท็กบอกว่าตอนมาแรกๆโดนหนักอยู่นะมัน
ได้ครับ
ช่วงนั้นโดนห่อแซนด์วิชครับตอนนั้นอ่ะเขาอยากกินกันโดนไป
เขาจะแซนด์วิชผมแต่เจอผมสวนเนี่ย
เขาชิม Triple X เยอะอ่ะพี่ช่วงแรกๆอ่ะ
รออะไรอ่ะแต่ว่าอย่าลืมนะที่ในตอนมาใหม่อ่ะ MKK กดพังเลยนะอยู่ปะวะเช็คดิ MKK กดพังเลยนะ
อันนี้ไม่ได้ปั่นนะพี่ว่าพูดจริงนะ
อันนี้จริงนะไม่ได้ปั่นไม่ได้เป่าหูนะ
ไปเรียกตังเรียกอะไรด้วย
ตอนผมมาที่แท็กบอกว่า ตอนผมมาแรกๆผมโดนเละเลยพี่โดนไถโดนอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
จริงครับ MK เลือนด้วยอยู่ไหมเฮ้ยใครยิงเฮ้ยเฮ้ย
MK นะ
เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ยเช็คดิใครยิง เฮ้ยใครยิงเฮ้ย ใครยิงวะ ใครยิงวะไอ้เหี้ย เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ต้องแล้วค่ะเขายิงใครอ่ะ
เฮ้ยใครยิงกูวะ
แลมโบเมื่อกี้
มันยิงกูทำไม อ๋อไม่เป็นไรครับได้เลยครับ
ไปนั่นหรือเปล่า VK ร้อนหรือเปล่าเมื่อกี้
เออเอ็ม อย่าลืมนะเขาใส่พังเลยนะใส่ที่มันเด็กพังเลยจำให้ขึ้นใจนะครับ
มาทำไมที่ผับครับผมอ่ะ
มันไอแท็กน่าจะนี่อยู่มั้ง
จำให้ขึ้นใจเลยนะครับเขา ใส่พังเลย
ตอนนั้น LK กับที่ไปกอดคอกันโดนส้นตีนอ่ะ
จริง
ง่ายๆนะ
ไม่
อยู่กันแค่สองคนนะเนาะตอนนั้นนะเนาะนายเนาะ
ใช่
พี่คะเดินไปอีกแล้ว
LK โดนเสร็จทิปเด็กโดนต่อ
แล้วเราแบบเราจับมือกันแน่นอะไม่ปล่อยมือกันอะ
ไม่ปล่อยกัน
แต่ตอนเนี้ยที่มันเล็กยืนได้แล้ว MK พี่เคยกดแล้วว่า
อดี150
ลองหน่อย
ขอประตูหน่อยไหม MK ขอไหม
อะไรไอ้ฮูด้าอะไรของมึงเนี่ย
เขามาแล้ว
พี่ชายหัวเขียวมันผักอะคะ
เดี๋ยวไอแท็กน่าจะไปเคาะอะไรอ่ะ
ได้ครับรอชมนะครับวันนั้น
พี่อะไรค่ะ
เดี๋ยวผมถือช้อนทองรอนะรอตากรอตาก
รอตักอย่างไวเลยล่ะผมบอกให้ผมจะ
อ้าว เหมือนก่อนหน้านี้
แลกกระเป๋าผ่านคันนี้
ผมได้ยินมาว่า MK จะมาเล่นกับพี่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอ
เขาเปลี่ยนไปทาง KOD แทน
เฮ้ยเฮียมาเติมล้านหนึ่งจริงป่าวะกูเริ่มสงสัยแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะแลกกับเอาผ่านก็ดีนะคะ
ลองถามป้าพี่อยู่ดิพี่บ๊อบ
ก็ไปตอนนั้นนะครับ
ถามใคร
ป้าเทสเลย
ของหนูไว้ก่อน
ถ้าเติมล้านจริง
เป็นป้ากูเลยเหรอ
ถ้าเติมล้านหนึ่งอ่ะ
ถ้าเติมล้านหนึ่งก็เป็นพ่อกูได้เลยอ่ะ
เป็นพ่อเลยอ่ะ
ในชีวิตจริงนะไม่ได้กูไม่เล่นไอซีด้วย เดี๋ยวจะขอตัวก่อนนะครับทีนี้อย่าลืมนะครับแผลที่เคยโดนไว้
เอ้ย
ได้พี่
ไอ้นายมอสบอสมาเม้นว่าให้เปิดเลย เล่นเลยไหมเวท
เอาดี
อะไรเบลล่า
บอสมาเม้นจริง
มีรถแรงไหมครับเนี่ย
กูติดตาม2.3 ล้าน
ขึ้นรถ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  เฮ้ยอะไรครับลงมาเอ้ย
มาเนี่ย ลงดิ รถพี่น้องลงดิ
โอ้น้อง
นายกูไม่สนนะหน้าอินหน้าพรมอ่ะ